TOU นะครับเป็นมิเตอร์ที่คิดค่าไฟตามช่วงเวลาการใช้งานหมายความว่า มันจะมีการแบ่งช่วงเวลา ในการคิดค่าไฟออกเป็น 2 ช่วงตอนนี้เขาแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคือช่วงที่มีความต้องการในการใช้ไฟเยอะเรียกว่าช่วง on peak ช่วงนี้ก็จะมีอัตราค่าไฟฟ้าที่ต่อหน่วยที่ค่อนข้างแพงนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5.7 บาทนะครับโดยประมาณนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่มีความต้องการในการใช้ไฟน้อยคือช่วง off peak ช่วงนี้ค่าไฟต่อหน่วยก็จะถูกตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
2.6 บาทนะประมาณนี้นะ
โอ้ ถูกกว่าเท่าตัวเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่ครับนะ
แล้วช่วงเวลาที่ระบุนี่คือช่วงเวลาไหนบ้างครับอาจารย์ที่อาจารย์บอ กว่า off peak กับ
On peak off peak
on peak อ่ะ
ช่วงเวลานะ ปัจจุบันนะช่วงเวลาที่เขากำหนดนะของการไฟฟ้าที่เขากำหนดนะช่วง on peak หมายถึงช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับถึง 4 ทุ่ม
อืม
ของวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวัน พืชมงคล อันนี้คือช่วงเวลา on peak คิดอัตราค่าไฟ
อืมอืม
แพงคิดอัตราค่าไฟแพงก็คือประมาณ 5.7 ใช่ไหมที่ผมพูดไปเมื่อกี้
อืมอืมครับ
ส่วนช่วง off peak off peak จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะจะได้เข้าใจง่ายส่วนที่ 1 off peak ระยะเวลาเริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้า
อืม
ของวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันพืชมงคลอันนี้ถือว่าเป็น off peak ค่าไฟถูกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด ราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆถือว่าเป็น off peak ทั้งวันอันนี้คือการแบ่งช่วงเวลา on peak off peak